เกิดอะไรขึ้น ได้ยินว่ามีคนตาย คนร้ายไปแล้วเหรอ ใช่ ไม่ได้ทำอะไรเลย เขาเหลือบมองข้าอยู่ 2-3 ครั้ง พอหันกลับไปดูเสื้อผ้าของพี่ซุนก็โดนถอดออกไปหมดแล้ว ทำไมเข้าใจอำมหิตขนาดนี้ ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้หลานซุนอะไรนี่เลย ฮือฮือท่านเปา เจอเบาะแสผู้ต้องสงสัยแล้วครับ คนร้ายชื่อว่า ห้าวฉง ปีนี้อายุ 18 อายุได้2 มารดาเสียชีวิต บิดาหายตัวไปในปีเดียวกัน เติบโตในชุมชนแออัด ย้ายมาอยู่เขตนี้ตอนอายุ 16 อาศัยอยู่ห้องพักนี้มาตลอด ทำงานตลอดทั้งวัน ไม่มีประวัติการก่ออาชญากรรม ไม่มีประวัติฝึกฝนการต่อสู้ และไม่มีลงทะเบียนนักรบด้วยครับ ไม่มีประวัติฝึกฝนการต่อสู้ แต่ชกชายร่างใหญ่บาดเจ็บ สาหัสได้หมัดเดียว ถือว่าเป็นนักรบเถื่อน ได้ปล้นเงินหรือกระทำชำเราไหม ถือเป็นการก่อเหตุทั่วๆไปในโลกใบนี้ ตรงนี้มีจุดน่าสงสัย จดเอาไว้ ท่านเป้า มีสัตว์ประหลาดโจมตีพลเรือนในเมืองครับ มีประมาณ10กว่าตัวได้ สัตว์ประหลาด10กว่าตัวเหรอ แจ้งไปที่หน่วยป้องกันกำแพง ประสานไปที่สมาคมนักรบอื่นๆ เพื่อขอให้มาเป็นฝ่ายสนับสนุนกำลังด้วย ท่านเป้า มีรายงานว่ามีนักรบอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วครับ งั้นเยี่ยมเลย ทีมนักรบมากันกี่คน มา1คนครับ หนุ่มน้อย เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ร่างกายนี้ไม่เคยได้รับการฝึกฝนเลยอ่อนแอเกินไป เข้ามาอีก ไม่จบไม่สิ้นสักที ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง พลังการตอบโต้ ค่อนข้างอ่อนแอกว่าตัวเอง ก่อนหน้าจะข้ามเวลามาอีก โชคดีที่ชุดของเจ้าชุน อะไรนั่นป้องกันการเสียหายได้ดี เป็นทั้งเกราะป้องกันและยังไม่เปื้อนอีก และยังมีดาบเล่มนี้ที่บินได้800 ไมล์ต่อวัน ดูเหมือนจะเป็นพลังอะไรซ่อนไว้อีกสินะ ไม่แปลกที่ปีนั้นพวกนักรบเถื่อนจะจ้องอยากได้ ในชุมชนแออัดทำไมมีตัวกั้วๆเยอะแบบนี้ หรือว่าเป็นอย่างที่คิดไว้ เพราะประตูมิติ แค่ทำลายประตูนี่ซะ ก็ไม่มีที่ให้พวกนี้ออกมาแล้ว ไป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  หน่วยป้องกันกำแพงมาช่วยแล้วครับ มาสักที น้องชายท่านนี้ ข้าขอขอบคุณเจ้าแทนที่เจ้าช่วยเหลือเอาไว้นะ นี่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  ยกมือเจ้าขึ้น พวกเจ้าโดนล้อมไว้แล้ว อย่าขยับ อย่าขยับ ร่างกายนี้เหมือนจะเคยเห็นที่ไหนนะ เจ้าซื้อมาจากไหนเหรอ ชุดของเจ้าไม่เลวเลย แล้วยังมีคุณสมบัติทำความสะอาดเองด้วย แบบนี้ก็ไม่ต้องซักผ้าตลอดชีวิต น้องชาย เจ้าชื่อว่าอะไรแล้วอยู่สมาคมนักรบที่ไหน ข้าชื่อ ห้าวฉง ไม่ได้เข้าร่วมสมาคมไหน เอ๋ ห้าวฉง ชื่อนี้คุ้นๆ วันนี้ข้าเพิ่งตระหนักได้ว่าผู้รู้มือใหม่เช่นข้ายังไม่ได้เข้าร่วมสมาคมไหนเลย ห้าวฉง ข้าจำได้แล้ว คนร้ายเมื่อตอนเช้า อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า เพิ่งตระหนักได้ว่ามีความแข็งแกร่งแบบนี้ น้องชายเจ้าน่าทึ่งมาก ชู เจ้าทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ได้ไหม รอข้ารายงานต่อ ท่านผู้บังคับบัญชาก่อน ข้าจะให้รางวัลผู้กล้า ความชอบธรรมแก่เจ้า และเงินรางวัลหลายพันหยวนให้เจ้าอีกด้วย ท่านเปา นี่คือนามบัตร QR Code WeChat ของข้ารับไว้สิ เฮ้อยุคสมัยนี้ ผู้รู้หน้าใหม่มีค่ามากจริงๆ ใน2 ปีที่ผ่านมา ตัวตนของผู้รู้ค่อยๆเข้ามาแทนที่พวกกองทัพกับหน่วยป้องกันกำแพง เพื่อหาผู้รู้หน้าใหม่ให้สมาคม คนที่แจ้งเบาะแสจะได้รับค่าตอบแทนมหาศาล โดยเฉพาะพวกหน้าใหม่ที่แสดงศักยภาพออกมาได้ดี ให้ข้าใบหนึ่งตรงไหนมีอีกข้าอยากได้ พวกสมาคมเหล่านี้จะต่อสู้ไปเพื่ออะไร เช่นกันกับข้า นี่น้องชายขอคุยกับเจ้าแค่2 คนได้ไหม เจ้าเพิ่งเป็นผู้รู้ แต่สามารถทำในสิ่งที่นักรบธรรมดาต้องฝึกฝนอย่างน้อย 2-3 ปีได้ เพราะไปปล้นมาแน่นอนว่าต้องจ่ายเงินจำนวนมาก ทุกคนมีเงินแล้วก็มาจ้างน่ะ หา เอาแบบนี้แหละ มีเรื่องอะไรก็ให้พวกเขามาหาข้า บินด้วยดาบ เป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหรอเนี่ย ท่านเปานามผัดนี้ขอโทษทีให้ผิดอันน่ะ ลาก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ใช่สมาคมสีแดงไหม ฮัลโหล ใช่ที่ปรึกษาสมาคมสีเขียวไหม ข้าเพิ่งเจอนักรบศักดิ์สิทธิ์ สมาคมสีน้ำเงินใช่ไหม ข้ามีเรื่องจะแจ้ง เมืองเหลียว สมาคมสีขาวใช่ไหม มีเงินรางวัลให้ผู้แจ้งเบาะแสผู้รู้ไหม ข้าถ่ายวิดีโอไว้แล้ว ผู้รู้ท่านนี้สุดยอด มี ID WeChat ด้วย อย่ารอช้า พวกเจ้ารีบโทรหาสมาคมอื่นๆด้วย ฮัลโหล ข้าคือเปาชิงหยุน รีบมาที่ที่ข้าส่งพิกัดให้เร็ว พบผู้รู้ฝีมือมาก แบบฝีมือสูงมากๆ ถนนมีแต่นามบัตรเต็มไปหมด แม่ดูนี่สิ บนฟ้ามีการ์ดใบเล็กๆ บริการงานบ้าน ห่าวชง ห่าวชงเสี่ยวหมาเพิ่งบอกว่ามีผู้รู้คนใหม่ชื่อห่าวชง รีบโทรหาสมาคม ได้ยินว่าได้เงินรางวัลด้วย จริงเหรอ มีเงินโอนเข้ามา ดีเลย พวกเราจะมีข้าวกินแล้ว ฮัลโหล สมาคมสีดำเหรอ ข้ามีเบาะแสห่าวชง ฮัลโหล ข้ารู้เบอร์โทรของห่าวชง ฮัลโหล ห่าวชงใช่ไหม ขอบคุณนะ ฮัลโหล สวัสดี หมายเลขของท่านไม่สามารถให้บริการได้ เติมเงิน10 เหรียญขอบคุณครับ เมืองฟู่เต๋อ คลุกคลุกเสียงกริ้งหรือเสียงน้ำไหล คลุกคลุกคลุกอ่ะ เติมเสร็จแล้ว น้องชาย มาเมืองฟูเต๋อนี่มาหางานเหรอ คลับสีทองแห่งนี้ เป็นแหล่งรวบรวมคนรวยอันดับต้นๆของเมือง ถ้าหิวแล้วก็ หยุด ที่นี่รับเฉพาะลูกค้า VIP เท่านั้น จากนี้น้องชายท่านนี้จะเป็นลูกค้า VIP ค่าธรรมเนียมแรกเข้าของเขา ข้าสมาคมสีน้ำเงินจะจ่ายเอง โห พูดจาโอ้อวดจัง ใครจะสนใจเศษเงินแบบนั้น พี่ชาย พี่ชายมาสมาคมสีเหลืองของข้าสิ ข้าจะขอเลี้ยงข้าวท่านสักหน่อย สมาคมสีน้ำเงิน สมาคมสีเหลือง ทั้งสองสมาคมมาพร้อมกันได้อย่างไร ไม่ใช่แค่สมาคมแค่นั้น สมาคมสีแดงแองก็9สมาคมมาพร้อมกันหมดเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะแมนฮั่วมังฮวา I am the Richest ตอนที่ 2 ถ้าเพื่อนๆชอบใจการ์ตูนเรื่องนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ